โหดจริงนะ อ่ะส่วนใกล้ๆกันนะครับกับภูเก็ตในพื้นที่จังหวัดชุมพรมีเหตุการณ์อุกอาจเกิดขึ้นฮะอดีตทหารเรือไม่พอใจเพื่อนบ้านข้างห้องเป็นผัวเมียติดเครื่องยนต์เนี่ยแล้วแช่เสียงดังจนเขารำคาญสุดท้ายบันดาลโทสะเอาปืนไปรัวกระสุนใส่ผัวเจ็บเมียดับนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวรอติดตามเรื่องนี้ได้เลยแต่ว่าช่วงนี้ชวนไปดูแลตัวเองกันก่อนครับ
เมื่อคืนใครมีปัญหานอนไม่หลับจากอาการคันบ้างคะ มันนอนแล้วมันยิบยับกระคืนผิวหนังมันอักเสบลอกแห้งแตกคันขึ้นเป็นตุ่มเม็ดคันนอนไม่ได้เลย รวมไปถึงนะคะพอหลายคนเนี่ยโอ้โหเหงื่อออกเต็มไปหมดเลย แล้วมันเกิดเป็นกลิ่นตัวกลิ่นเหม็นคาวเหม็นเค็มไม่สบายใจ วันนี้นะคะสบู่ที่เราใช้อาจไม่พอค่ะ แนะนำเลยนะคะว่าต้องใช้เป็นสมุนไพรไทยเราดีที่สุด และวันนี้เลือกสมุนไพรไทยมาให้เรียบร้อยแล้ว อยู่ในก้อนสบู่ของสุขสกินชุดนี้เลยค่ะ นี่เราใช้เป็นสมุนไพรสดเลยนะคุณผู้ชมนะ เป็นสมุนไพรที่แก้ปัญหาในเรื่องของเชื้อรากากเกลื้อนสะเก็ดรวมไปถึงใครมีปัญหาคันตุ่มเม็ดคันผิวหนังอักเสบลอกแห้งดำคันเรื้อรัง เป็นอะไรมาไม่หายสักทีหนึ่งรวมไปถึงคนที่มีกลิ่นตัวด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยมันจะไปช่วยในเรื่องของบางคนเนี่ยโอ้โหตามซอกเหงื่อซอกรักแร้คุณพี่ท่านนี้เป็นแพ้ภูมิผิวอักเสบอย่างหนักคุณผู้ชมหมดตังค์มาเยอะนะคะจ่ายค่าดูแลผิวหนังเนี่ยหลายตังค์นะคะ พี่เขาต้องใช้สบู่ก้อนนี้เขาใช้ต่อเนื่อง 14 วัน อันนี้คือร่องรอยจากการหลังใช้แล้วนะ หลังใช้แล้วเขาดีขึ้นที่คุณผู้ชมเห็นร่องรอยเนี่ยตอนแรกตรงนั้นดูไม่ได้นะมันขุยมันแดงมันแตกมันเกามันคันเป็นผื่นแกใช้อะไรมาไม่หายนะคะแกเอาตัวนี้ไป 14 ก้อนรู้เรื่องเลยคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเอาสมุนไพรสดดีที่สุดแล้วก้อนหนึ่งปกติเราขายกันอยู่ข้างนอกเนี่ยก้อนหนึ่ง390 บาทกลมๆก้อนละ400 4 ก้อนเท่าไหร่คะ 1,600 แล้ว แต่วันนี้คุณผู้ชมดูนะคะที่คุณจะได้ไปเราจัดแพ็คไปให้ทั้งหมด8 ก้อนเต็มๆแบบนี้นะคะแพ็คมาอย่างดีนะคะให้ทั้งหมด8 ก้อนแบบนี้ยังไม่พอเบิ้ลให้อีก8 ก้อนเป็น16 ก้อนไปเลยคุณผู้ชม16 ก้อนนี้นะคะทุกทีก้อนใหญ่ให้แค่10 ก้อนเฉพาะวันนี้8 แถม 8 16 ก้อนปกติจะมีก้อนเล็กก้อนน้อยก้อนจิ๋วนะคะนี่ไม่ต้องเลยค่ะเอาใหญ่ไปล้วนๆเลยและยังไม่พอแหวนเพชรแชกงหมุนได้เอาไปปรับเอาไปใส่ให้มันเสริมราศีโอ้โหวิ้งวับสวยมากให้อีก1วงนะคะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยราคาเต็มเนี่ยนะคะ 5-6 พันนะคะวันนี้ไม่ต้องไปจ่ายราคานั้น 3,000 ก็ไม่เอา 1,000 ก็ไม่เอาปกติลดสุดๆเหลือ999 บาทวันนี้ลดอีก200เหลือ799 บาทคุณผู้ชมค่ะ799 บาทจำกัด100 ชุดเท่านั้นเอาหยิบโทรศัพท์แล้วกดด่วนค่ะ 026660001 ย้ำนะคะ 026660001 หรือ add ไลน์ @DewDeeDirect @DewDeeDirect คุณผู้ชมแหวนสวยมากเป็นแหวนเพชรแบบนี้แล้วดูนะหมุนแบบหมุนเป็นแหวนแชกงอะค่ะเนี่ยคุณผู้ชม สวยมากๆปกติวงหนึ่งก็หลายตังค์นะคะวันนี้เอามาแจกให้ฟรีเฉพาะในชุดนี้และจำกัดแค่100ท่านเท่านั้นคุณผู้ชม 026660001 ค่ะอ่ะทีนี้มาให้ดูนิดนึงนะคะคุณผู้ชมวันนี้เนี่ยหลายคนนะเจออะไรคะมลพิษมลภาวะฝุ่นเฟินอะไรเต็มไปหมดเลยเห็นไหมฮะเนี่ยเป็นคราบฝุ่นคราบอะไรเต็มไปหมดแล้วนี่น้ำปลาความเค็มความคาวแบบนี้โอ้โห ยังไงล่ะทีเนี้ยกลิ่นก็มาความสกปรกก็มาขออนุญาตล้างโชว์กลางออกอากาศแบบนี้ค่ะนี่ตัวนี้นะคะฟอกกันสดๆนะคะนะแล้วดูนะคะเดี๋ยวเราฟอกให้คุณผู้ชมดูนี่แป๊บเดียวเท่านั้นเองมันจะหายไปเลยนะมันจะวับไปเลยนะคุณผู้ชมนี่รายการสดๆคุณผู้ชมดูนะแค่เอาน้ำราดแบบนี้นะนี่นะ นี่นะโอ้โห ใสไหมยิ่งล้างยิ่งใสยิ่งล้างยิ่งผ่องพองไหมฮะเดี๋ยวให้เห็นภาพชัดๆ1 2 3คนละเรื่องบอกเลยคนละเรื่องเห็นไหมฮะตรงนี้ใสกิ๊กเห็นเส้นเลือดขาวเขียวม่วงแบบนี้เลยนี่ข้างที่ไม่ได้ล้างชัดเจนนะคะชัดเจนคุณผู้ชมวันนี้ถามว่ามันใสมันผ่องเพราะอะไรคุณผู้ชมดูนะคะกระบวนการผลิตของเราเนี่ยเราใช้เป็นแบบหม้อต้มธรรมชาติสกัดสดมีขิงกระเมงนะคะส้มปล่อยนะคะอัญชันเหงือกปลาหมอภูคาวทองพันช่างรางจืดรางจืดเนี่ยเป็นสุดยอดสมุนไพรขับพิษล้างพิษใครเป็นลมพิษเป็นตุ่มเม็ดคันอักเสบตัวรางจืดดีมากภูคาวคนแพ้ภูมิผิวหนังอย่างพี่หนุ่มสันติสุขแพ้ภูมิผิวหนังมาเป็น5 ปี 10 ปีกลางคืนเนี่ยนอนแล้วมันแสบคันขึ้นเป็นตุ่มเม็ดคันอักเสบอะคุณผู้ชม คุณพี่หนุ่มสันติสุขยังต้องใช้แม่นกจันทนา75นะคะน้ำเหลืองแกไม่ค่อยดีเลยค่ะแกต้องอาบด้วยทองพันช่างแกบอกนะยุงกัดนิดเดียวแล้วขึ้นเป็นตุ่มเม็ดคันเต็มไปหมดเลยนะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะใครก็ตามปัญหาผิวโอ้โหมันไม่ไหวแล้วตุ่มเม็ดคันกลิ่นตัวกระด่างกระดำสมุนไพรดีที่สุดและวันนี้ปกติก้อนละ400 4ก้อน 1,600 4ก้อน 1,600 วันนี้16ก้อน799 บาทไม่ต้องไปจ่าย4ก้อน 1,600 จ่าย16ก้อน799 บาทมีแค่100ชุดเท่านั้นและแหวนเพชร CZ หมุนได้เป็นแหวนเทกงใส่ปุ๊บนะมันขึ้นเงามือขาวเลยคุณผู้ชมทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ17ชิ้นนะคะคุณผู้ชม799 บาทเองถูกมากเลยเอากดรอไว้เลยค่ะ 026660001 คุณผู้ชมมีแค่100ชุดนะตอนนี้ระบบรันสายแน่นมากเลยนะ026660001 พี่สุธีคนนี้เป็นพ่อค้าขายปลาอยู่ในตลาดค่ะปรากฏทำปลาความคาวติดซอกเล็บซอกมือ อาบยังไงก็คาวคุณผู้ชมเอาสบู่อะไรมันอาบก็คาวมาเจอมะนาวเรามาเจอตัวเขาเรียกว่าพวกบัลลิพวกบุญนาคของเราไปโอ้โหหายคาวเลยจ้ะตอนนี้ลูกเมียให้กล้าเข้าใกล้แล้ว คุณพี่เนี่ยแกทำกับข้าวเจอความร้อนจากเตาเจอความร้อนมลพิษกลิ่นเนี่ยขึ้นติดหนังหัวไปหมดเลยไปไหนคนเนี่ยทักเลยโอ้โหหนังหัวติดกลิ่นกับข้าวเหม็นคาวตัวไปหมดวันนี้นะคะพี่ก็บอกเขาต้องใช้สมุนไพรสดแก้อาการค่ะเขามาเจอสมุนไพรสดตัวนี้ค่ะเจอภูคาวเจอรางจูเจอทองพันช่างเจอมะลิบุญนาคมะนาวมะขามมหาด หลายตัวเลยคุณผู้ชมมีอย่างที่ไหนอะใส่สมุนไพร20 กว่าชนิดนี่คือสบู่อัดก้อนที่ไม่ได้ใส่สมุนไพรอย่าง2อย่างใช้แล้วจะไม่กลับมามีกลิ่นตัวอีกใช้แล้วจะไม่กลับมาคันผิวหนังอักเสบเหมือนที่เราเคยเป็นอีกใช้แล้วคอที่มันดำกระด่างกระดำเนี่ยมันจะผ่องเนียนใสขึ้นทั้งหมดทั้งมวลคุณผู้ชมค่ะปกติ4ก้อน 1,600 วันนี้16ก้อน799 บาทคุณพระช่วยราคานี้ทำไปได้ยังไงปกติเนี่ยเขาขายเต็มที่นะลดสุดๆมันก็คือ 1,100 อะลดสุดๆคือ999แต่เฉพาะแฟนรายการอมรินทร์ลดอีก200เหลือ799 บาทแล้วแหวนเพชรสวยมากแม่แหวนเพชรไม่มีนะคะโปรนี้ขอให้แค่วันเดียววันนี้แล้วเดี๋ยวสั่งวันนี้นะคะเดี๋ยวส่งออกวันนี้เลยลดเตรียมออกเลยไม่เกิน 2-3 วันรอรับของหน้าบ้านกดรอไว้เลย 026660001 หรือแอดไลน์ @DDirect ค่ะ
พาไปดูในพื้นที่จังหวัดอ่างทองกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมครั้งนี้เนี่ยคุณป้าบอกว่าเห็นหลังไวๆเห็นหางมันแวบๆวิ่งมุดเข้ามาในบ้านตกกระจายคิดว่าจระเข้ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาจัดการกับเจ้าตัวนี้หน่อยครับ
ตัวเงินตัวทองครับ พี่ชามออกพี่
มา